เตอร์ติดระเบิด2วันนี้ผมจะมาทำคลิปในการขับมอเตอร์ไซค์สไตล์คอปเตอร์ EP2 ครับผมเราไม่ได้มาธรรมดานะผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะผมมึงชื่ออะไรปูซุยปูซุยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe โอเคนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะเพื่อนๆโอเคนะผมทำคลิปวาจาไม่สุภาพอย่าลืมกดไลค์เป็นคำเตือนที่ไม่ดีต่อเยาวชนโอเคนะเพื่อนๆไปดูกัน
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยไอเตอร์
กำลัง ขุดต้นกล้วยปลูกต้นกล้วยเพื่อรักษาธรรมชาติเพราะเดี๋ยวนี้ธรรมชาติมันช่างขึ้นทำต่อไป โอเคแล้วผมวันนี้ผมจะมาขับรถในการเกงในตัวเดียวแล้ว โอเคนะผมกับวันนี้นะผมชื่ออะไรมึงอ่ะ
ปูซุยปูซุย
โอเคนะผมเราจะไปใส่เกงในตัวเดียวแล้วก็ขับวนในนี้ผมแต่กล้องอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะแต่กล้องโอเคไปดูกัน
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเตอร์
เป็นสไตล์ของกูนี่แหละสไตล์ติดระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยใส่กางเกงในลายสก๊อตเด็กส้นตีนโอเคนะเพื่อนๆใครในนี้นะผมเพื่อนๆซุ่มน้ำพ่อมึงแต่กล้องไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเท่ไอ้เหี้ยนะไอ้สัตว์แต่กล้อง ฮะมึงสู้กับพ่อมึงไงมึงสู้ไหมไอ้สัตว์ฮะมึงเอากูเปล่าสัตว์คนดูเนี่ยให้กูถอดเกงในขับรถส้นตีนเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์หาเรื่องให้พ่อแม่กูด่าไอ้ส้นตีนเดี๋ยวกูเล่นให้กูเล่นให้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หาเรื่องจริงๆเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ไปดูกัน มึงสู้กับเหี้ยอะไรอ่ะไปดู สไตล์เตอร์ก่อนเบิ้ลพ่อ ผมเตอร์ติดระเบิด2โอเคนะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆวาจาดีๆไม่สุภาพนะผมใช่ไหมบัว เราเป็นสไตล์เตอร์ติดระเบิด2ใช่ไหมเพื่อนๆใช่ นี่ไง โอเคนะเพื่อนๆวาจาไม่ดีวาจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัย เราอาจจะไม่ได้อัพคลิปนานไปหน่อยเบิ้ลหนังเหี้ยอะไรไม่เบิ้ลหนังเหี้ยอะไรอ่ะ เบิ้ลหนังเหี้ยอะไรอ่ะ โอเคนะเพื่อนๆเราอาจจะอัพคลิปช้าไปหน่อยไม่ได้อัพคลิปเดี๋ยวนี้เราก็อาจติดธุระ ซูมไข่กูทำเหี้ยแต่กล้องตีโอเคนะผมเขาเป็นตากล้องคนใหม่นะผมเราจะ พาเขาไปทัวร์นะผมกับเราทุกที่นะผมโอเคนะผมเจมไม่มานะผมใช่ไหมตี
เออ
เจมไม่มาไปทำอะไร
ทำธุระ
ทำธุระส่วนตัว รอเล่นนะเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆอาจจะอัพคลิปช้าไปหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อตามคลิปใหม่ๆของเตอร์ติดระเบิด2เพื่อนๆ โอเคครับสวัสดีครับ